สบายดีทุกคนวันนี้ไงเขาซีครับรถไถอันเมืเอเงงัวงัวลงมมัดด้โดยเนาะงัวมันเจ็บตีดนะ,ขะเขาเจ้ารถไถไป็ดตางเพราะมันยางเรได้ไนะอันที่บ้านเขาเห็นนี่เป็นบ้านของชนเผ่ากึมุเนาะเราถึงนะเราถึงหรือว่าชนเผ่ากึมุอันนี้นะอันนี้เป็นบ้านไฮกูนเนาะทางไกลจากตัวเมืองก็ประมาณสิบกิโลนี่ตทบยวแต่ว่าทางก็โหดกันเหมืนกันนะแต่ว่าทางที่เป็นทางดินแดงนะ ทางแบบเป็นทั้ง,งลุ่ลังอันเป็นเดือดเนอะงั้นส่วนหลายก็จะเป็นเงินไม่เนาะอันเอาเอาไม่้างไม่เฮี้ยนะเขาเจ้าเอามาซับเห็ดฟามันนะเขาเจ้าก็จะแบบนี้เนาะอันทั้งขวา่เทาเห็นอันนี้เหม็นหงเฮียนเนาะเนี่ยงั้นแต่ละหลังก็สิประมาณนี้อยู่ที่เป็นส่วนหลายก็จะสไตล์เกี่ยวกันเมื่อเนาะ ทุกคนที่อันขาวๆอันเขาเห็นหันมนอันทอทอส่วนกล้วยจีนนะเนาะตะ่กี้จีนเขาไม่เห็นส่วนกล้วยอ,อยู่ในลาวที่เราเดี๋ยวนี้เขากลับไปไน่ยเขาก็เลยเอาอันทอขาวๆนี้มาเห็ดเสามันพ้นได้ทุกคนพ้นดีเอาอยางอันนี้มาเห็ดเสามันเพราะพวกกะบพกกินนะเนาะ,ะอันนี้ก็จะเป็นหัวเป็นอยียงเขาอันนี้ส่วนมักงาเนาะมักงาเดี๋ยวมะนาะนะ ทีห้องมังงาหร,หรือบอกัอบะคได้นเนาะเขาจะปลูกอย่างสี่หลายเลยส่วนทางเลี่ยว้ายไปเม่นไปอันทหารกองพันนี่เนาะทุกคนก็นจะประมาณนี่หายอยู่หากินแบบธรรมศาสตร์นะยู่พี่นะมีห้างบบมีออ่างขายดอกส่วนใลอ่ก็จะมีห้านขายเครื่องเป็นห้างน,น,น้อยๆใช่ไหมเนาะ อัน้งหน้านี่ก็จะเป็นนาเป็นนาของประชาชนมีแต่นาเท่า,านัาน้นเนาะอันต่อไปเนี่ยมีแต่นาของประชาชน นี่ตัวดำมานะ คนอันนี้ก็จะเป็นส่วนกล้วยเก่า 9, ส่วนกล้วยที่บมก่อนคนจีนเขาเอามาปลูกนดะเรามันมีอันสารเคมีหลาย,ลาย,ลาย,ลายทั้งนายนนอำเภอเราปรเจ้าเมือง่นเลยสั่งห้ามบให้จบ่หยปลูกกล้วยนะส่วนเดี๋ยวนี้ก็มีโหรายแล้วาะมีประมาณน้อยหนึ่งแล้วก็ส่วนกล้วยเนี่ยเขาก็เลยทิ่มแบบเป็นซี่แล้วก็เป็นคล้ายๆคือกล้วยป่าไปแล้วเป็นให้อาหารสัรดในอาหารค้นด้อาหารผชมก็เอามากเก,ามกลือหมูเกลือวัวกลวงัวนะลาย ้อบรอบนี่ก็เต็มไปด้วยสวนกล้วยนะแต่ว่าเขาเ่เอาแล้วนะทุบลายดีส่วนว่าแล้วก็รอบรอบนี่เมนจะเป็นเขาเจ้าจะเห็ดไห้เนาะประโซนเขาเจ้าเห็ดไห้อยู่แถวเนี้ยคนสนายกับคนกระมุนนิยมเห็ดไห้เห็ดไห้ปลูกไห้หมกกมงาปลูกมักเตงมักเตงมักเตงถ้าภาษาไทยห้องใดๆมักเตงอันเป็นวายใหญ่ๆอันมันอยู่ตามยินไปนะมักเตียงก็ได้นะอยู่พี่เมนเขาห้องว่ามักเตง ้ตแต่งไฮเนาะอย,อยนะตัวดำมัยนะตัวดำมยนะตัวแดงตัวำแม่ตัวดำม,มนน็่นตัวมเลามือง่าอเ่าาแล้วขแล้วขขายแ้วเ สวนไกวยจีนแต่ว่าเขาเบาแล้วยูพุ่นอาจจะเอาอยู่เนาะเห็บเหยงวาเนี่ย